สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลูกสาวไม่ดี สาวถูกสามีขอหย่าตอนท้องแก่ หลังได้แต่ลูกสาว บอกอยากได้ลูกชายบ้าง ทำได้ลง สาวจีนสุดชอกช้ำ โดนสามีขอหย่าตอนท้องแก่บอกอยากได้ลูกชาย ที่ผ่านมามีแต่ลูกสาว แถมลูกในท้องคนที่ห้าก็เป็นลูกสาวอีก ปัจจุบันค่านิยมการชื่นชอบลูกชายมากกว่าลูกสาวยังคงมีให้พบเห็นในประเทศจีน ล่าสุดหญิงสาวรายหนึ่งต้องเผชิญเรื่องชอกช้ำ เมื่อเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่ห้า และสามีต้องการหย่าเพียงเพราะเขาเบื่อที่จะได้ลูกสาวอีกครั้ง ตามรายงานนางหูวัย ยี่สิบห้า ปีจากมณฑลเจ้อเจียง ทางตะวันออกของจีน กำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่ห้าได้แปดเดือน โดยสามีของเธอได้ย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ไปเมื่อสามเดือนก่อน เขาปฏิเสธที่จะจ่ายค่าเช่าและบอกว่าควรหย่ากันโดยเร็วที่สุด เนื่องจากเขาเชื่อว่าลูกคนที่ห้านั้นจะเป็นเด็กผู้หญิง โดยนางหูได้อยู่กินกับสามีตั้งแต่เธออายุ ยี่สิบห้า ปี และได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรก ขณะที่เธออายุ สิบเจ็ด ปี หลังจากนั้นให้กำเนิดลูกสาวคนแรก สามีของเธอได้คาดหวังว่าจะมีลูกชาย แต่ทว่าลูกคนถัดมาล้วนเป็นลูกสาวทั้งสิ้น สามีของฉันบอกว่าต้องการหย่า เพราะดูจากลักษณะท้องแล้วน่าจะได้ลูกสาว เขาบอกว่ากลัวผลที่ตามมามาก เพราะเขาเป็นลูกชายคนเดียวจากครอบครัวใหญ่ เขาบอกว่าถ้าฉันไม่สามารถคลอดลูกชายให้เขาได้ เขาก็จะหาผู้หญิงอีกคนที่มีลูกชายให้ อย่างไรก็ตามนางหูตกลงที่จะหย่าขาดโดยมองว่าอย่างน้อยลูกสาวก็จะปลอดภัย และเธอก็จะไม่ต้องมาทนรับการข่มเหงจากสามี ซึ่งเธออ้างว่าเขาเคยทำร้ายร่างกายเธออยู่บ่อยครั้ง รวมถึงยังมีชู้ขณะที่เธอตั้งท้องลูกสาวคนที่สองอีกด้วย นางหูกล่าวต่อว่าพวกเธอตกลงกันอยู่ว่า ทุกๆคนจะอยู่กับเธอต่อไปหลังจากการหย่าร้าง และสามีจะจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตร หนึ่งพัน หยวน หรือราวๆ ห้าพัน บาทต่อเดือน อย่างไรก็ตามเขายังมีมโนธรรมอยู่บ้าง ตอนแรกฉันคิดว่าเขาน่าจะไม่ให้แม้แต่สตางค์เดียวกับลูกสาวของเขา ดังนั้นฉันต้องทำงานหนักและใช้ชีวิตอย่างประหยัด เพื่อจ่ายค่าเล่าเรียนของลูก ทางด้านสหพันธ์สตรีอินไฮ องค์กรกึ่งรัฐบาลด้านการปกป้องสิทธิสตรี ได้เสนอความช่วยเหลือแก่นางหู และกำลังสืบสวนคำกล่าวอ้างของเธอเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงในครอบครัว โดยเรื่องราวของนางหูได้เป็นประเด็นบนโลกโซเชียล ผู้คนต่างเดือดดาลกับความคิดของสามีของเธอ ฉันสงสัยว่าทำไมเธอถึงยอมมีลูกกับผู้ชายแบบนี้ เพศของทารกถูกกำหนดโดยพ่อ แต่ทำไมเขาถึงตำหนิเธอล่ะ นี่มันศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม ยังมีบางคนที่ชอบเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิงอยู่อีก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ